สวัสดีครับ ผมตีเอ็มคุดปก สวรรค์เมืองชัย
เราเนี่ยเรา
คลิปนี้ผมจะมานั่ง ทำท่านะ
แต่ว่าว่างนี่ลูกมันตัวเดียว
แบบขบอะนะ ขบความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจอะนะ
แต่ตัวร่างแล้ว มาเอง มันตัวเนี่ยไอ้เรื่องมาแต่เนี่ยตีนี่มาตัวเนี่ยตีนี่มานอนนี่
ขบ ค่อยคอแลนนะนะที่มีว่ามีลูกหลานเป็นรัชทายาทสวรรค์นั่นนี่เขาสู้กันมานะ
แต่ว่าห้องมันหน้ามึง
นั่งยิ้ม เห็นก็ส่งมาที่มันมาบอกผมว่า นั่งยิ้มควันเหลืองอ่ะเอ้ยควันดำปียันแม่ลิ้นดำปียันแม่
มาอยู่ตั้งหน้าลูกเรียกนี่
ใช่ แบบว่ามีความหวังมีความหวังใช่หรือเปล่า
มันมาแต่มันเลยว่า
เดี๋ยวกูจะนั่งยิ้มแต่กูเผือกแต่ว่า
อยู่ตั้งหลาได้มาแต่ตั้งแต่เต้ามันตั้งหลา
คุดปกเผือก ฟันกูขาวลิ้นลิ้นกูสีแดงชมพู
ตัวร่างมันมาเนี่ยพูดบดเขาอีเตงกัน
แค่นแค่นดูไปก่อนนะ แค่นแค่นนะ
คนเขาอีเตงกัน
เออ
วันเดียววันที่ต้องวันเดียว
กูเผือกกูปก ดูออกหรือเปล่าที่ที่กูชี้
วันที่ต้องวันเขา
ท่อท่อน้ำลายงูฉีดพิษอะ
วันเดียวเขาแต่ละ
รู้เรื่องนะ นั่งยิ้มเนี่ย
กูยืมไปเฮ้ยกูโตไปยืมมาเนี่ยแต่ต้องเมื่อว่าว่าเลย ว่าได้ช่วยช่วยใจมาเลยไปยืมมันจะต้องเมื่อนั้น แต่ปฏิเสธปีนึงเขาย่าอยู่อ่ะ ในด้านมันคนเด็กก็ร่นไม่เอา คน แต่ว่า เล่นปัญญาหรือไปไม่เอา
กูกูเด็กเล็กไม่ใช่ไปเล่นมึงบางยันแม่ สายสิ้นยันแม่พวกมึงอ่ะ
ไม่หมดไม่ว่าเราอยู่ในก้นอยู่ในเนื้อปี หลังเงี้ยตุ่มในใจอยากได้ก็ไม่ได้
เหมือนว่า สงอ่ะสงอ่ะ นั่งยิ้มนั่งยิ้มปากเหม็นฟันดำยันแม่นั่นใช่ไหมเน่าไหนอ่ะ
ไม่ได้นะ น้ำไม่ได้ ไม่ไม่ได้นะ
ตัวมีความหวังเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ดำน่ะ ง่ายอีกหลังแต่ก็ไม่เชื่อเหมือนเลยนะ
ไปฮะ